ข้างในข้างนอก
ร้านสองผัวเมียเกสท์เฮาส์นะคะ บรรยากาศเป็นร้านกาแฟข้างล่าง ขายโปสการ์ด แล้วก็มีคนเห่อโปสการ์ด มือใหม่ วาดรูปด้วย แต่เราไม่สนใจนาง
เสียสละนั่งฝั่งนี้ให้
เราสนใจร้าน
เป็นหลานต้องเสียสละ
สวยมาก อยากมีร้านแบบนี้ มีตกแต่งแบบ อีสานนิดนึง มีผนัง มีที่นั่ง มีหมอนอิง นี่เป็นโต๊ะนะคะ อันนี้พี่เจ้าของร้านนะคะ จะมีพี่อีกคนหนึ่ง หน้าร้านก็นั่งชิลๆได้ ติดกับถนนคนเดินเลยนะคะ ระหว่างซอยเก้ากับซอยแปด แวะมาอุดหนุนกันได้ค่ะ อ่า ข้างบนบริการเป็นที่พักด้วยนะคะ อยู่ข้างบน